ครับผมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลย
สวัสดีครับ
ก็มาพบกับพวกเราอีกครับวันนี้หวานวิ่งครับ FishingThailand จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ มาตกปลาหน้าดินกันวันนี้เราอยู่กันที่เขื่อน
เป็นสีครับ
ศรีนครินทร์ครับแพ
น้องเบสครับผม
น้องเบส ก็ทริปนี้เหมือนเดิมครับ2 วัน 1 คืน
เราจะมาแก้แค้นครับ มาล้างมือ
ใช่ หมายนี้ชื่อหมายอะไรไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้หรอกแต่คราวแล้วผมมาโอ้โหปลาขึ้นรอบรอบบริเวณเลยนะครับ แต่ไม่เข้ากินเบ็ด ก็เลยพี่เอเขาอ่อยใหม่ บอกพี่เอาหนักๆในรอบนี้ ขอแก้ตัวหน่อย ก็เลยเดี๋ยว มันดูเนี่ยมันจะเข้าอีกหรือเปล่า
เข้าแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องโดน
ก็มัน ใช่ฮะก็เหมือนเดิมครับวันนี้เหยื่อที่ใช้ก็นี่เลยครับลำระเบิดเหมือนเดิม สูตร 2 คนชอบเยอะ
สุดสอง คนชอบเยอะ
<laughs> แล้วก็อุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็เป็นคันเบ็ด10 ฟุตครับ กับรอก แล้วก็ส่วนชุดหน้าก็จะเป็นตะกร้อนะตะกร้อตาย ชิ่งหน้าก็80 ปอนด์ครับ ยาวสักนิ้ว2 นิ้ว ตัวเบ็ดก็เบอร์10ผมใช้กันเบอร์10ก่อนครับไล่ดูก่อนถ้าไม่อยู่แล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเล็กๆก่อนมันก็จะดีอย่างมันจะพิ้วนะพี่นะ
พิวครับ อย่าลืมใส่ตะกั่วนะครับ
ใช่ ใช่ต้องมีตะกั่วตะกั่วหน้าอัน ก็ทริปนี้ก็มาล้างแค้นเลยเราดีกว่าง่ายๆ ก็ ยังไงก็
จัดเต็มที่ครับ
เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ว่าผลงาน2 วัน 1 คืนกับแพน้องเบสจะเป็นยังไง
จะมีอะไรให้เราเห็นหรือเปล่า
ใช่ ก็นี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ถ้าสนใจต่อนี่อันนี้พี่เอสเจ้าของแพนี่ด้านนี้ครับเบอร์โทร
ครับผม
สนใจไงก็ลองโทรมาคุยกับพี่เขาดู แน่นอนคนนี้อ่อยหนัก ไม่เชื่อไปคุณผู้ชมไปลองไปส่อง Facebook ของพี่เขาดูเลย โอ้โหอ่อยที300-400 โล
อ่อยน้ำเน่าอ่ะ
ก็
ไปมันว่า
อ่อยน้ำเน่าอ่ะ
เดี๋ยวขอตัวขออนุญาตประกอบอุปกรณ์ก่อนเพิ่งมาถึงเลยสดๆร้อนๆก็เดี๋ยวอย่าลืมไปรับชมกันนะครับ วันนี้น่าจะ กินบ้างนะพี่นะวันนี้นะ
กินนะกินยังไงก็กิน ถ้าไม่โดนลมโดน
ก็สอง ใช่
ลมโดนคลื่นเยอะๆนะผมว่าเอา
โอเคเจ้าของแพ
เดี๋ยวได้ดึง
confirm มาแล้ว
confirm ครับ
โอเคแล้วงั้นก็เดี๋ยวไปติดตามได้เลยครับ ไปครับ
สุดแล้วปล่อย โอ้10เปล่า10ไหม
แต้มแรกไหม
เป็นไงครับแก้มือ
เหนื่อย
ไม้แรกครับ
แรกโหถึง
ดูครับตัวนี้ ตั้งแต่ตกมานะเขื่อนศรีนะ ผมต้องยกให้ตัวนี้เลยใหญ่ที่สุดเลยที่เคยได้นะครับ
ไม้แรก
ไม้แรกด้วยพี่
ไม่ถึง10 นาที
โอ้สุดจริงครับแพน้องเบส อย่าลืมนะครับโทรมาได้เลย
โอเคครับ
เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ
จัดไป
เหนื่อย เหนื่อย
กดปลาก่อน
นี่ครับ บ่อตะกับ ไซส์ ฝ่ามือ5 นิ้วนี่อันนี้เกี่ยวเม็ดโฟมครับตีตะกร้อไว้เล็กๆเนี่ยข้างๆแพครับหย่อนออกไปประมาณนัก โยนไปประมาณนัก2 เมตรห่างจากแพ ไซส์สวยเลย สนุกได้ครับมาที่นี่ ได้หลายรูปแบบ โดนกูทอดแน่นอนตัวนี้ นี่
ใบกะเพรา
ผักพร้อม ไปครับเดี๋ยวไปดูกันตัวต่อไปว่าเราจะได้ปลาอะไร เฮ้ยฮะ ตอนไหนวะ สุดอะ เขี่ยละต่อ ไปซ้ำไง สีฟ้าไปแล้ว ดีอ่ะ หนึ่งวันของพวกเรา วันนี้กับแพน้องเบสครับ ก็ผลงานก็ได้วันนี้ได้ปลาสวายมาตัวหนึ่งครับบิ๊กหวายกินทั้งหมด
สี่
4 ทีครับได้ขึ้นมาตัวหนึ่ง
ก็มีพวกปลา
แล้วก็มีปลาเล็กปลานิลน้ำป่องก็ตกใช้สปิวอ่ะจิงหลิวตกข้างแพปลานิลก็ไซส์เนี่ยฮะประมาณสัก4
นิล
ตัวโลได้มาประมาณ5 ตัว 6 ตัวปลาหมอตะกับปลาหมอเตอร์ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับปลาหน้าแพเหมาะมากเลยครับพวกมือสปิวจิงหลิว กับแพน้องเบสครับ
ที่เหลือ คลื่นเอาไปซัดหมดครับ
เนี่ยเราตกปลาได้ครึ่งวันเองครับ มาครึ่งวันหลังตอนบ่ายโอ้โหลม
เจอแต่ลม
ตอนนี้เนี่ยทุ่ม 5 นาที
ยังไม่เลิก
ยังตึงๆอยู่เลยครับ
เลย อะไรปลาถือว่าโอเคนะครับ
ได้
ไอตัวแรกตีไปไม่ถึง5 ที
หมายแรก
ไม้แรกไม่ถึง5 ทีเลยกดเลย ได้ขึ้นมาไซส์ก็จะมี 7-8 โลครับตัวนี้ใหญ่
ตัวแรกนะ
น่าจะมีถึง10
ก็ลาไปก่อนดีกว่าวันนี้กับมื้อเย็นของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามดูกันตอนเช้าว่าจะเป็นอย่างไร ไปแล้วครับวันนี้
กินข้าวครับ
สายหมด สายหมดเหรอ เฮีย
ตัวใหญ่แต่
นะ เรียบร้อยครับตัวเมื่อกี้ เล่นซะเอ็นหมดรอกเลย น่าจะใหญ่อะ <laughs> ปลาหลุดก็ใหญ่ไว้ก่อนเผื่อมันจะเป็นยี่สกด้วยนะถ้ากินอย่างเมื่อกี้นะเพราะสวายมันไม่ได้ดึงเร็วแรงขนาดนี้สวายบางทีมันจะแอดแล้วก็ค่อยๆแอดไปแต่นี่กินแป๊ด เพราะปกติผมใช้รอกเบสเนี่ยผม แกนกลางเนี่ยผมจะไม่ได้ผูกนะครับ ผมจะปล่อยแบบ เอาเทปแปะไว้อะแล้วเวลาบางทีเผื่อเราหลับเราอะไรเงี้ยตีไว้แล้วมันเผื่อดึงปลากินดึงมาหรือว่าเราไม่ได้เปิดคลิกเสียงอะไรเงี้ยผมก็กะให้เอ็นมันแค่หลุดไปเราได้ไม่ต้องเสียเบ็ดกับรอก ก็อันนี้เมื่อกี้ครับแล้วจังหวะมากินตัวนี้ด้วยสายเขาเหลือน้อยอยู่แล้วไง ตัวอื่นเยอะแยะไม่กินมากินตัวสายเหลือน้อยแล้วตีไกลด้วยเมื่อกี้นี้ เรียบร้อย ไปครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปกันดูด้วยมันจะมากินเราอีกหรือเปล่า โอเคครับ หมดแล้วครับเวลา2 วัน 1 คืนของพวกเรากับหวานวิ่งนะครับผลงานก็นี่เลยอย่างที่เห็น ปลาสวายใหญ่เลยนะตัวนี้ต้องมีถึง 7-8 โลได้ กินเราไปทั้งหมด5 ทีนะครับตัวสุดท้ายก็อย่างที่ในคลิปเลยที่เห็นกัน ที่ว่าดึงเอ็นหมดรอบผมก็นั่งหลับกันอยู่ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับแพน้องเบสเขื่อนศรีนครินทร์ ก็วันนี้ก็ผลงานปลาไม่เหงาครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้ปลาใหญ่เนาะปลาใหญ่เราได้ตัวเดียวก็ไม่เหงาเพราะว่าปลาเล็กปลาตะกับปลานิลเนี่ย ป่
ข้างแพมีให้ตกครับ
องเล่นมาเพียบเดี๋ยวก็วันนี้ ก็ขอบคุณพี่เอสด้วยโอ้โห
ครับผม
เมื่อคืนนั่งเฝ้ากันยันมืดเลยครับเนี่ยกลัวปลาไม่กิน เป็นกำลังใจพี่เอสเนี่ยสุดยอด ก็ทริปนี้ก็ลามเลยดีกว่าเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนกันก็ติดตามเราไว้นะครับทริปหน้าอาจจะมี
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วร้อนเดี๋ยวเราต้องกลับเร็วด้วยวันนี้แค่ 10 โมงกว่าๆเดี๋ยวตอนบ่าย
พายุมานะครับ
ใช่มืดตื้อเลย เดี๋ยวกลับกันไม่ได้
ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
โอเคไปแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนดีกว่าโอ
ไปดีกว่า
โอเค
เคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอตัวเล็กก็ปล่อยไหม